สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาเจอกันในรายวิชานะคะลูกเสือนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะนักเรียนนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติของลูกเสือสำรองนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ topic ของ teacher นะคะก็คือเรื่องของการทำความเคารพนะคะวันทยหัตถ์ของลูกเสือสำรองนั่นเองนะคะก่อนที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ teacher มีเพลงสนุกๆนะคะมาฝากนักเรียนนะคะชื่อว่าเพลงลูกเสือสำรองนะคะเดี๋ยวนักเรียนนะคะไปฟังเพลงก่อนเรียนกันเลยนะคะพร้อมกันหรือยังนะคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
พวกเราลูกเสือสำรองสามัคคีปรองดองมุ่งมั่นตั้งใจ ยึดมั่นสัญญา วาจาระเบียบวินัย เพียรพยายามเข้าไว้ ใช้ความสามารถที่มี ทำตามลูกเสือรุ่นพี่สร้างทำความดีทุกที่ทุกเวลา เคารพในกฎกติกาเทิดทูนศาสนาและพระมหากษัตริย์ไทย พวกเราลูกเสือสำรองร่วมใจปรองดองสร้างความดีอันยิ่งใหญ่ พลังสามัคคีศักดิ์ศรีระเบียบวินัยจะต้องจดจำไว้ ทำดีที่สุด
โอเคนะคะนักเรียนฟังจบไปแล้วนะคะเมื่อกี้เพลงนะคะลูกเสือสำรองนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนมารู้จักความหมายนะคะความหมายของการทำความเคารพนะคะเป็นรายบุคคลนะคะคืออะไรนะคะข้อที่1นะคะก็คือเป็นรหัสหรือเครื่องหมายที่แสดงนะคะให้รู้ว่าเป็นการนะคะเป็นการกระทำนะคะ ความเคารพนะคะเป็นการทำความเคารพของลูกเสือสำรองทั่วโลกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปข้อที่2นะคะเรียนสังเกตดูสัญลักษณ์นะคะก็คือ นิ้ว2นิ้วนะคะเมื่อแสดงความเคารพหมายถึง หูทั้งสองนะคะของหมาป่านะคะลูกเสือสำรองนะคะเราจะเรียกว่าลูกหมาป่านั่นเองนะคะเด็กๆดูในรูปภาพนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะป้ายนี้นะคะก็คือป้ายจงทำความดีนะคะป้ายจงทำความดีนะคะข้อที่3บอกว่านิ้ว2นิ้วนะคะยังเป็นสิ่งที่เตือนใจนะคะให้ระลึกถึงกฎ2ข้อนะคะของลูกเสือสำรองนั่นเองนะคะต่อไปค่ะเด็กๆมาดูค่ะว่า โอกาสนะคะโอกาสในการทำความเคารพเนี่ยนะคะโอกาสการทำความเคารพเป็นรายบุคคลนะคะมีอะไรบ้างนะคะข้อที่1บอกว่าขณะที่มีการชักธงขึ้นนะคะชักธงลงนะหรือเชิญธงผ่านนะคะได้แก่ธงชาตินะคะธงลูกเสือนะคะประจำจังหวัด นะคะธงชัยเฉลิมพลนะคะธงมหาราชเป็นต้นนะคะต่อไปนะคะข้อที่2ก็คือเมื่อมีการร้องนะคะหรือเมื่อมีการร้องนะคะหรือบรรเลงเพลงชาตินะคะเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะเพลงมหาฤกษ์นะคะหรือนะคะเพลงมหาชัยนะคะและก็เพลงสรรเสริญเสือป่านั่นเองนะคะต่อไปนะคะข้อที่3ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะพระ สมเด็จพระบรมราชินีนาถและบุคคลที่ควรเคารพนั่นเองนะคะและสุดท้ายนะคะแสดงความเคารพต่อใครนะคะก็คือต่อเพื่อนลูกเสือด้วยกันเองนะคะเมื่อเราพบกันครั้งแรกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์นี้ก็คือในเรื่องของการจับมือซ้ายนะคะการจับมือซ้ายสัญลักษณ์นี้คืออะไรนะคะก็คือเมื่อลูกเสือแสดงความเคารพนะคะเมื่อลูกเสือแสดงความเคารพด้วยการทำวันทยหัตถ์นะคะระหว่างลูกเสือด้วยกันแล้วนะคะต้องยื่นมือซ้ายนะคะต้องยื่นมือซ้ายเนี่ยออกไปนะคะให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะจับระหว่างที่จับมือทักทายนะคะ ลูกเสือเนี่ยต้องมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะคะเพื่อแสดงความยินดีนะคะที่ได้มีโอกาสพบกันนั่นเองนะคะแล้วก็ ปฏิบัตินะคะแล้วก็เป็นการปฏิบัติต่อกันนะคะในหมู่ลูกเสือทั่วๆไปด้วยนะคะสุดท้ายในเรื่องของคติพจน์นะคะคติพจน์คืออะไรนะคะก็คือ หมายถึงถ้อยคำนะคะข้อความหรือคำพูดนะคะที่เป็นแบบอย่างให้ลูกเสือสำรองนะคะได้ยึดถือปฏิบัตินะคะเพื่อตนเองและส่วนรวมเนี่ยนะคะโดยนะคะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตนเองเนี่ยจะ สามารถทำได้นะคะ ดังคติพจน์ที่ว่าทำดีที่สุดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือคติพจน์ของลูกเสือสำรองนะคะ ก็คือทำดีที่สุดนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher นะคะก็ได้อธิบายในเรื่องของการทำความเคารพเกี่ยวกับเรื่องของวันทยหัตถ์ไปแล้วนะคะ teacher มีนะคะการ์ตูนนะคะ สนุกสนุกนะคะมาฝากนักเรียนนะคะ มีนิทานสอนใจนะคะคติสอนใจให้นักเรียนนะคะได้ฟังกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกๆคนนะคะตั้งใจฟังนะคะว่านิทานที่ teacher ให้นักเรียนดูเนี่ยนะคะสอนเราเนี่ยในเรื่องของอะไรบ้างนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go.
นี่แน่ สวัสดีครับเพื่อนๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนอาจารย์หมู
โอ้ยหิวจังเลย หิวมากเลย โอ้โอ้ ว้าวเจอแล้วเจอแล้วเงอแอปเปิลแอปเปิลว้าวโชคดีแล้วเรา โอ้ งาม เกอเกอ
อิ่มแล้ว
อดเลยหมด <laughs> เราเนอะเราอ้วนอุยอายอย่างนี้จะกินอะไรก็แย่งไม่ทันเขาสักทีหนึ่งอะ
เฮ้ย ดูทำดูทำให้หมูป่าเพื่อนรักเอ๋ยนี่เป็นอะไรไปเล่าทำไมถึงได้มานั่งเป่าปี่ร้องไห้รำพึงรำพันอยู่ตรงนี้ได้ล่ะฮะ เสียใจอะไรนักหนา
เออสุนัขจิ้งจอกฉันน่ะไม่อยากเกิดเป็นหมูแล้วล่ะอ้วนก็อ้วนอุ้ยอ้ายเอกต่างหากอ่ะจะหาอะไรกินก็ไม่เหมือนสัตว์อื่นเขา
จ๊ะ โอ้จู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 เอางี้เอางี้นะนายทำตามแผนที่ฉันบอกแล้วกันนะ
อ่ะ อืม อืม
ฉันรับรองเลยว่านายกับฉันมีอาหารเพียบเลย
อืม ฮะจริงเหรองั้นนายรีบบอกแผนการของนายมาเลยสิ
แอบดันแหละนี่นะอย่างนี้นะนายทำแบบนี้นะแล้วอย่างนั้นนะ
เมื่อตกลงอุบายกับหมูป่าแล้วสุนัขจิ้งจอกก็เริ่มทำตามแผนที่ได้วางไว้ทันที
ใช่ไหมเข้าใจนะ แล้วก็ไปตรงนู้น
โดยไปบอกกับสัตว์ต่างๆว่าเวลานี้หมูป่าได้กลายเป็นหมูวิเศษอย่างรู้สารพัด
อย่าง แล้วก็ นะ
และกำลังนำวิชาป้องกันภัยถ่ายทอดแก่สัตว์ต่างๆในป่าอีกด้วย
นะ เข้าใจไหมใจไหมเข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจ
นี่จริงๆนะนี่เนี่ยตรงนั้นเลยนะเป็นแบบนี้แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบนั้นแล้วตรงนั้นมันไม่ใช่แต่ว่าตรงนี้มันใช่ฉันก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นนะต้องเชื่อฉันนะ
ฮะ ฉันจะงงไหม
ไม่อยากงงเลยนี่ฉันเห็นมากับตาเลยนะพูดแล้วว่าขนลุกไม่หายเลย วันนั้นนะฟังนะไฟป่าไม่หลามเลยล่ะฉันนะวิ่งหนีสุดชีวิตเลยทันใดนั้นเองหมูป่านะก็มาจากไหนก็ไม่รู้จู่ๆก็เข้ามาขวางฉันไว้แล้วก็ยกเท้าหน้าขึ้นมาห้ามไฟ
ฮะ
โยโย่
ไว้แบบนี้แบบนี้เลย
โอ้
อย่างนี้เลยทีเดียว
โอ้โห
อืมโอ้โหได้เลยใช่แล้วเก่ง
หมูป่าเก่งจังเลย
เออใช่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 นะแล้วหมูป่านะเขาจะถ่ายทอดวิชาป้องกันภัยเมื่อไหร่ล่ะฉันจะได้ไปเรียนด้วยไง
มากด้วย อืม อ๋อได้เลยได้เลยค่าเรียนก็ไม่ต้องมีอะไรมากหรอกนะ
อืม
ก็แค่อาหารติดไม้ติดมือไปด้วยก็เท่านั้นนะเอาละนะเอานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ยพวกเธอจะเรียกหมูป่าเฉยๆไม่ได้แล้วนะต้องเรียกว่าอาจารย์หมูรู้ไหม
โอ้ดีนี่ อ๋อเหรออาจารย์หมูเหรอ
อาจารย์หมูอ่ะเออ
อาจารย์หมู
<laughs>
โง่มาเลยนะนักเรียน
ครับ
มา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 
หมูป่าและสุนัขจิ้งจอก
งาม
ต่างก็มีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์โดยไม่ต้องไปหาให้เหนื่อยดังเช่นแต่ก่อน
ไม่
เอาละนี่
<laughs>
นักเรียนนักเรียนรู้ไหมจ้านี่อะไรฮะ
อืม อืม
นี่ก็คือหลุมดักสัตว์เมื่อสัตว์ตกลงไปก็จะขึ้นมาไม่ได้เข้าใจไหมล่ะนักเรียนฮะเข้าใจปะเข้าใจปะ
อืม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 
เข้าใจครับ
ฉะนั้นวิธีป้องกันภัยก็คือห้ามตกลงไปในหลุมนั่นเด็ดขาดเลยนะเข้าใจปะเข้าใจเปล่าอ่ะ
อืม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 
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เข้าใจดีมากเลยโอ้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 ย
อืมอืมอืม
อ้าว
โอ้ยโอ้ยกมจะเบาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าว
โอ้ยโอ้ย
อ้าวอาจารย์หมูแล้วนั่นลงไปทำอะไรในหลุมพรางนั่นล่ะฮะ
อ๋ออ๋อก็อาจารย์สาธิตให้เห็นชัดๆเลยไงว่าวิธีหล่นน่ะเขาหล่นกันยังไงเข้าใจหรือยังล่ะฮะนักเรียน
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โหเยี่ยมเลยตอนนี้อาจารย์หมูก็สอนวิชาขึ้นจากหลุมให้ด้วยดิครับ
ใช่พวกเราอยากเห็นนะอยากเห็นจังเลย
เออใช่ครับสอนหน่อยครับ
อ๋อได้ไม่เป็นปัญหาเดี๋ยวอาจารย์จะแสดงให้ดูนะ เอาแล้วนะอาจารย์จะกระโดดแล้วนะอ้าวคอยดูนะหนึ่งสองสาม จุ๊บบุยจุ๊บ
เอาอ่ะ
บุย
อาจารย์
โอ้หล่นโอ้ย
อ้าว
ขึ้นมาเลยอาจารย์
จุ๊บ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 หล่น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 
โอ้ย ว้า
เอาไงอาจารย์
เหนื่อยเหนื่อยมากเลยโอ้โห
เฮ้อาจารย์นี่มันอะไรกันนะฮะฉันสงสัยแล้วสิขึ้นมาไม่ได้หรือยังไงกันเนี่ย
โอ้ก็เพราะว่าต้องการแสดงให้เห็นไงว่าถ้านักเรียนคนไหนไม่ตั้งใจฝึกฝนมันก็จะลื่นลงมาแบบนี้ยังไงเล่า
โอ้กันเหรอฮะอืม เฮ้ยแย่แล้วนะโน่นโน่นโน่นดูดิ
จ้ำเป๋จ้ำเตะหน้าจ้ำเป๋จ้ำเตะหลังจ้ำเป๋จ้ำเตะหน้าจ้ำเป๋จ้ำเตะหลังเจอใครละยิงเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
เฮ้ยแย่แล้วล่ะแล้วอาจารย์หมูจะทำยังไงล่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ก็ใช้วิชาป้องกันภัยหนีไปเองแหละ
เอองั้นเราไปหลบซ่อนกันก่อนดีกว่านะไปเลยช่วย
เออ
อืม
เออสวัสดีจ้ามาสมัครเรียนเหมือนกันเหรอจ้า
เออ เออ โอ้จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อาหารจานเด็ด
สมัครเรียน ไปเถอะหุยเล่หุยอ่ะหุยเล่หุยอ่ะ
อ่ะจำเป๋จำเตะหน้าจำเป๋จำเตะหลัง
เราไม่เป็นเหมือนกันนะหุยเล่หุยกันละกันนะง่า
จำเป๋จำเตะหน้า
โอเคค่ะนะคะ จบไปแล้วนะคะ นิทานนะคะนิทานเมื่อกี้นะคะ นิทานเมื่อสักครู่ที่เด็กๆได้ฟังนะคะ ชื่อว่านิทานนะคะ อาจารย์หมูใช่ไหมคะ อาจารย์หมู เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆฟังแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าอย่างไรนะคะ ก็คือผู้ที่หลอกลวงนะคะผู้ที่หลอกลวงเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะจากผู้อื่นเนี่ยนะคะ มักจะเดือดร้อนนะคะจากสิ่งที่ตัวเองนะคะกระทำเสมอนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวนะคะเรามาเจอกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้ teacher นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย